ชัยกับนสจันเพนนั้น ชนะเข้าแพ้ตก
โอ้โห อันตรายแล้วฮะ หงฟ้ามหาราช
ครับนิ่งแล้วครับ คำหยาดนั้นนิ่งแล้วหงฟ้าก็นิ่ง
ลงไป ออกออกมาแล้ว
มาแล้วจะทั้งสองลำมีความหมายทั้งสองลำคำหยาดทำให้ตลาดไม่มาแล้วยิงไหมหนอเที่ยวนี้คำหยาดไปอยู่ล่องน้ำสีแดงจะทำได้หรือไม่ได้เมื่อหงฟ้าหงฟ้ามหาราชล่องน้ำสีน้ำเงินจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษลุ่มแม่น้ำมูลกับหนองน้ำในอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเอาแล้วมันคำหยาดคำหยาดสีแดงแบบว่าไม่ลองอีละไม่พาอีล้มแล้วตอนนี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดคำหยาดจะเปิดระเบิดเถิดเทิงหงฟ้าก็บอกว่าจะไม่มีไม่อยากให้แต้มเสมอกันจะต่างคนต่างจากได้บวกสามหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชจะเข้าสะพานยังเสมอกันอยู่คำหยาดคำหยาดบอกว่าไม่ยอมเอาไม่ยอมเอาแล้วจะตีบี้หงฟ้าทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันเอาแล้วไม่หงฟ้าหงฟ้ามหาราชกลางอบิบินหนีอบินหนีอบินหนีขับหยาดขับหยาดขับหยาดจะแซงได้แซงได้แซงได้หรือไม่ได้
เอาแล้วแบบนี้คำหยาดน่าจะรู้โหรู้ใจหงฟ้ามหาราชพายให้แบบนี้สังเกตในท้ายสองท้ายก็รู้แล้วว่าพี่น้องที่ชมอยู่ริมฝั่งก็รู้แล้วว่าคำหยาดว่าจะทำอย่างไรปล่อยให้ทีมงานของหงฟ้ามหาราชหนีไปขาดก็เป็นขาดขาดก็เป็นขาดคำหยาดคำหยาดจากอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมก็พายให้แบบยืดอกยืดอกตั้งอกดูแบบนี้คือว่าออกกำลังกายวอร์มไปเที่ยวสุดท้ายแล้วไม่หงฟ้ามหาราชจะหนีแบบสบายอกสบายใจแบบนี้หนีได้ตลอดปลอดภัยแน่นอนถ้าฟ้าไม่ผ่าราคาไม่หักเอาแล้วว่าคำหยาดต้องชนะนะแต่เที่ยวนี้เที่ยวนี้หงฟ้าหนีระเบิดเถิดเทิงเลยนะจ้าจะบอกให้
หนีได้หนีไปเอาไว้หงฟ้ามหาราชมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาตบกระจายตื่นบอกว่าเฮ้ย คำหยาดไม่เอา
เอาแล้วจะบี้ได้ขนาดไหนขนาดไหนคำหยาดจะต้องบีต้องบีแต่ไม่ขยี้นะครับแต่ขยี้ไรหงฟ้าไม่ได้หงฟ้าสะบัดแล้วสะบัดอีกสะบัดให้หลุดไปแบบนี้หงฟ้ามหาราชพายให้แบบสบายสบายไอ้อีเวนเข้าเส้นชัยหงฟ้าพายไปนี้ในท้ายบอกว่าเอาละคำหยาดเอ้ยขอบอกขอบใจปีหน้าฟ้าใหม่แล้วมาเจอกันใหม่แล้วปล่อยให้หงฟ้าหนีเข้าเส้นชัย
ไทย ครับเรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ ร่องน้ำน้ำเงินเนาะ ครับหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะนะครับ ร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชเรือจากบ้านดงแดงครับตำบลด่างอำเภอราศีสไลเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้